ในวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง เป็นวันซึ่งเราพร้อมใจในครั้งนี้ มุทิตากตัญญูกตเวที แสนยินดีวันเกษียณของครูเรา เกษียณสุขเกษมสารแสนสะออน แม่ครูอำพรพ่อครูสำเริงทรงคุณค่า 40 ปีที่ท่านรับราชการมา สมคุณค่าเป็นครูดีของแผ่นดิน ในวันนี้เหล่าลูกศิษย์ปลื้มใจนัก ครูที่รักและเคารพได้พักผ่อน หลังลำบากตรากตรำทำงานสอน ศิษย์ขอพรท่านทั้งสองสุขใจเทิน รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงตบมือต้อนรับผู้เกษียณอายุราชการคุณครูสำเริงวิวาสุครุแม่ครูอำพรอุ้มบุญในวันนี้ครับซึ่งวันนี้เป็นวันดีที่ เป็นวันที่น่าจดจำของโรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเที่ยงเขินของครูของนักเรียน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นวันที่น่าจดจำของพ่อครูแม่ครูผู้เกษียณอายุราชการของเรานะครับ